วันศุกร์ปีนี้นะ เป็นจังหวะที่จะคว้าเงินคว้าทองคว้าโชคลาภเอาไว้ได้ คนเกิดวันศุกร์มี2อย่าง นอกจากโอกาสในการที่จะร่ำรวยจากการที่ได้ธุรกิจกิจการ หรือได้ค้าขายหรือได้เงินจากการทำงานหรือโชคลาภดีๆ แล้วแต่อีกส่วนหนึ่งคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝามีโอกาสนะที่ได้สรุปเรื่องของความรักสักทีหลังจากที่ผ่านมารู้สึกว่าลงตัวไม่ลงตัวบ้าง แต่ปีนี้เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนจุดตัดสินใจเลยว่าเราเนี่ยจะไปต่อกับใคร ใครที่ไม่ใช่จะต้องไป ใครที่เป็นคู่แท้จะต้องเข้ามา อย่างไรก็ตามคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะต้องเลือกให้ดีที่สุด ฝากไว้ข้อเดียวเลย ใครที่อยากจะเสริมดวงให้ดีนะ ให้มีพื้นฐานที่ดี ใช้ผ้ายันราหูทรงอาถรรพ์เพื่อประคับประคองเอาไว้ ส่วนใครที่อยากเสริมดวงชั้นสูงสุด ให้ใช้ทั้งชื่อสกุลวันเกิดเนี่ยนะ เอามาลงในกะลาตาเดียวราหูทรงอาถรรพ์อาจารย์จะสวดปลุกเสกให้แรงที่สุด